เออเจริญสุขอายุมั่นขวัญยืน ทุกท่าน ก็จะกล่าวนิดเดียว ให้ทราบ ถึงอานุภาพของการเจริญภาวนา ตามแนวสติปัฏฐานสี่ เป็นมหาสติปัฏฐานสี่ ตามที่หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านปฏิบัติและสอน สอนอย่างนี้ เมื่อรู้อย่างนี้เป็นทางให้รู้ละเอียดไป ว่าสัตว์โลกทั้งหลายเมื่อประพฤติปฏิบัติ ทางกายทางวาจาและใจ เป็นกรรมดีก็ตามกรรมชั่วก็ตาม บันทึกอยู่ในธาตุธรรมเห็นจำคิดรู้ ทุกกายสุดกายหยาบกายละเอียดเพราะมีการเปลี่ยนแปลง กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรมไปตามอำนาจของบุญกุศลหรือบาปอกุศล นั่นแหละประทับอยู่ในนั้นนับไม่ถ้วน ทุกนาทีทุกขณะจิตที่เราทำความดีหรือทำกับความชั่ว ในส่วนของกรรมชั่วหรือบาปอกุศล บาปอกุศลหรือกรรมชั่ว นั่นแหละเป็นธรรมชาติที่ ยังใจให้ขุ่นมัวไม่ผ่องใส เป็นเหตุให้กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิต ที่เปลี่ยนวาระจิตเป็นบาปอกุศล ดับแล้วก็เกิดดับแล้วก็เกิด พร้อมกับเจตสิกธรรมฝ่ายบาปอกุศล ที่เราเคยปฏิบัติสะสมตกตะกอนนอนเนื่องอยู่ในจิตสันดานนับภพนับชาติไม่ถ้วนเรียกว่าอนุสัยกิเลส กล่าวโดยย่อมีปฏิฆานุสัยความขัดเคืองใจถึงโกรธพยาบาท กามราคานุสัย กำหนัดยินดีพอใจยึดติดในรูปเสียงกลิ่นรสสิ่งสัมผัสทางกายที่น่ากำหนัดยินดี ใครทำไปเพียงไรก็ประทับไปนับไม่ถ้วน ดับเกิดดับเกิดดับเกิดกายเวทนาจิตธรรมจิตดับแล้วก็เกิดดับแล้วก็เกิดเนี่ยเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันดวง ประทับไว้ทีเดียว นั่นธรรมในธรรมก็ขุ่นมัวไม่ผ่องใสเป็นทุกขติ มันเป็นตั้งแต่ นั่งนั่งอยู่นี่แหละเดินเดินยืนยืนนี่แหละอยู่ในกำลังยังไม่ตายนี่แหละ ข้างในมันเปลี่ยนอยู่ทุกขณะจิต เพราะฉะนั้นปฏิบัติตามนี้เห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรมทั้งณภายนอกเหมือนอย่างที่เขาปฏิบัติ และณภายในละเอียดเข้าไปสุดละเอียด เห็นตรงนี้พึงเข้าใจนะ ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ทำดี วาระจิตก็เปลี่ยนไปในทางดีนับ สิบนับร้อยนับพันดวง กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมกายในกายก็ผ่องใส เวทนาในเวทนาก็เป็นสุขเวทนายิ่งขึ้นไป จิตในจิตก็บริสุทธิ์ผ่องใสยิ่งขึ้นไป ธรรมในธรรมก็บริสุทธิ์ผ่องใสเป็นสุคติภพ เจตนาความคิดอ่านก็ดีกลายเป็นคนดีมีศีลมีธรรมดำเนินชีวิตไปสู่ความเจริญและสันติสุข มันเห็นอยู่ที่ดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายและเห็นจิตในจิตตรงนั้นน่ะ ถ้าผ่องใสแล้วใช้ได้เลย ดีไปหมด ถ้าขุ่นมัวด้วยอำนาจของกิเลสเพราะกรรมชั่ว หรือบาปอกุศลประพฤติผิดศีลผิดธรรมที่คนเขาไม่รู้ เอาแค่ศีลห้านี่แหละ นี่ยกมาให้ดูเรื่องกาเมสุมิจฉาจาร ก็ให้ผลไป แล้วกายใหม่ที่เกิดขึ้นเป็นทุกขตินั่นแหละ แล้วแต่กรรมนั้นระดับไหน กรรมนั้นระดับเบาหน่อยกายทุกขติที่เกิดเกิดในตัวเราไอ้กายในกายนั่นแหละ เหมือนเปรต จิตในจิตขุ่นมัว ธรรมในธรรมขุ่นมัวเป็นทุกขติ ผู้ที่ดำเนินชีวิตไปในทางหมกมุ่นในกิเลสกามจึงประสบแต่ความทุกข์ เอาง่ายๆ อ่านหนังสือพิมพ์จะเป็นเมื่อเช้าหรือเมื่อวานเนี่ย นักศึกษาราชภัฏ พากันไปเที่ยวห้าคนขับรถไปเที่ยวกลางคืน นั่นแหละติดรูปติดเสียงติดกลิ่นติดรสติดสัมผัสทางกาย ผู้หญิงที่เที่ยวกลางคืนน่ะ หนึ่งติดอะไร สุรา แสงสีนั่นรูป สุรานั่นรส ถ้ายาบ้ายาขยันยาหัวสั่นยาอีเข้าไปอีก นั่นแหละ ติดรสด้วยแล้วก็จะเข้าไปสู่ ความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเพื่อนต่างเพศหรือเพศเดียวกัน ให้เกิดกามฉันทะเกิดกิเลสกามกิเลส ติดอยู่ในบ่วงมารทั้งกิเลสมารขันธมารพร้อม และผลเป็นไง เขาไม่รู้หรอกความทุกข์มันจะเกิดขึ้น อย่างน้อยที่สุดชีวิตมีความประมาทซะแล้ว ขับรถกลับชนเปรี้ยง ตายทั้งห้าคน หนังสือพิมพ์ลงเมื่อเช้าหรือเมื่อคืนเมื่อวานจำไม่ได้ นี่ง่ายๆ แต่ถ้าอยู่นานไปติดอยู่อย่างนี้ ชีวิตก็ไม่เจริญเสื่อมทุกราย ดูเถอะคนที่อยู่ในแวดวงติดอยู่ในกิเลสกาม ร้อยทั้งร้อย ไม่นานเกินรอได้เห็นใจได้เห็นชีวิตที่ตกต่ำมีความทุกข์เดือดร้อนทุกรายไม่มีรอด ถ้าว่าไม่เปลี่ยนใจมาทำดี นี่ว่าแต่เรื่องกิเลสกามเฉยๆในเรื่องของกามฉันทะติดรูปเสียงกลิ่นรสสิ่งสัมผัสทางกาย พวกติดยาเสพติดติดเวรสุราทั้งนั้น กายขนาดเบาณภายในเป็นเปรต ถ้ากายที่คนที่ติดหนักเข้าไปอีก เป็นเหมือนสัตว์นรก สัตว์นรกเป็นยังไงเหมือนคนนี่แหละ แต่ไม่มีผ้านุ่งซ่อมซ่อ แล้วแต่เป็นประเภทไหน มันก็อยู่ในกายนั่นนะมันเป็นกายละเอียดนั่นแหละ แต่ตัวเองไม่รู้ ดลจิตดลใจให้ปฏิบัติตามอำนาจของกิเลสเรื่อยไป ตกทุกข์ได้ยาก ไม่มีได้ดีสักคน ถึงแม้ว่า อาจจะมี ผลของกรรมดีที่เคยทำไว้ในปางก่อนให้ผล อาจจะเจริญด้วยลาภยศสักการะสรรเสริญสุขแต่ก็ชั่วขณะ ถ้าเวรสุราแล้วทำลายทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตให้เสื่อมโทรม เมื่อถึงจุดหนึ่งกลายเป็นคน ไร้ความสามารถ สติปัญญาเสื่อมโทรมแล้ว การงานที่เคยดีฐานะที่เคยดีมันก็เสื่อม และที่แน่ๆก็คือสุขภาพกายสุขภาพจิตมันเสื่อมลงไปแล้วมันก็ลงเรื่อยไปแหละ นั่นแหละเป็นทุกขติ พูดอย่างง่ายๆว่าถ้าคนไทยเราเนี่ย จะอยู่ในฐานะไหนอยู่ในอาชีพอะไรติดยาเสพติดแล้ว เสร็จหมด ขีดความสามารถสติปัญญาวิสัยทัศน์ไม่ต้องพูดตลอดไปถึงคุณธรรม ลดหย่อนไปตามลำดับเชียว สภาพทางเศรษฐกิจและสังคม ภายในครอบครัวภายในสังคมประเทศชาติมันเสื่อมลงไปหมด เพราะบุคลากร ในประเทศเราเสื่อมโทรมเพราะเหตุ เวรสุรายาเสพติด เพราะฉะนั้นรัฐบาลจึงรณรงค์หมดแต่ไปรณรงค์เฉพาะยาบ้ายาขยัน สุรานั่นแหละ ตัวร้าย แต่ยอมรับกันซะนี่ ยอมรับกันในสังคม แต่โทษมีไม่ได้ต่ำกว่ากันเท่าไหร่ ตายไปก็รับรองทุกรายอยู่ในนรกหมด ติดสุรานี่ไม่มีรอดเป็นสัตว์นรกทุกคน เพราะมันเป็นตั้งแต่อยู่ตั้งแต่อยู่ที่กลางกายนี่แล้ว พอตายไปแล้วไอ้นั่นล่ะเป็นชนกกรรมนำให้ไปเกิดเลย เป็นสัตว์นรก พ้นเวรจากสัตว์นรก จากขุมใหญ่มาอยู่ขุมเล็ก พ้นจากขุมเล็กอีกในแต่ละ ขุมนี่นานนะ ถ้าว่าร้อยปีก็ ปีหนึ่งมันเป็นพันปีไทยเป็นพันปีมนุษย์ก็นึกไปก่อนแล้วกัน มันนานเท่าไหร่กว่าจะโผล่ขึ้นมา โดยอำนาจของบุญกุศลที่เคยทำคุณความดีไว้บ้างในระดับมนุษยธรรม พอมันพ้นเวรจากนรกมันก็ขึ้นมาเป็นคนใหม่ กลายมาเป็นคนแล้วนี่เวรสุรายาเสพติด เป็นคนแล้วนะ ก็ยังเป็นคนบ้า นี่เศษของกรรม ไอ้คนบ้ามันมาจากไหนทำไมมันถึงบ้า เราไม่เคยค้นคว้าหาสาเหตุนอกจากว่ามันเกิดมาแล้วมันบ้า นั่นเพราะเวรสุรายาเสพติดที่มันยังเหลืออยู่เป็นเศษกรรมอยู่ นั่นเอง หลายภพหลายชาติถ้าไม่เสพอีก ดีขึ้นมาหน่อยตายแล้วก็เกิดตายแล้วก็เกิด ก็กลายเป็นคนปัญญาอ่อน ไอ้ที่น้ำลายไหลยืดยืดนั่นแหละมันมาจากเวรยาเสพติดที่เหลือเศษเบาลงมาหน่อย หลายภพหลายชาติถ้าไม่ดื่มไม่เสพอีกเข้าวัดเข้าวามั่งพ่อแม่พากันหน่อย ตายแล้วก็เกิดตายแล้วก็เกิดอีกนับภพนับชาติไม่ถ้วน หลายภพหลายชาติพัฒนาดีขึ้นเกิดมาก็กลายเป็นคนขี้หลงขี้ลืม สติปัญญาเสื่อม ไม่ดี เพราะฉะนั้นพระท่านถึงสอนว่าใครอยากมีสติปัญญาดี ให้เข้าหานักปราชญ์ราชบัณฑิต ผู้รู้ แล้วจะได้ปัญญา ไอ้นักปราชญ์ราชบัณฑิตผู้รู้เนี่ย มันมีทางโลก เขาตั้งขึ้นก็ได้ ทางนั้นก็มีความรู้แบบชาวโลกโลก เขาก็ตั้งกัน มีความดีแบบโลกโลกเขาตั้งเกณฑ์ไว้ว่าถ้าได้อย่างนี้ก็ขอเป็นราชบัณฑิต ได้ แต่ไอ้นั่นพระพุทธเจ้าไม่รับรอง พระพุทธเจ้ารับรองบัณฑิตทางธรรม คือผู้รู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริงในความสูงแท้คือพระอริยสงฆ์พระอริยเจ้า ผู้ไม่เกลือกกลั้วด้วยบาปอกุศลทั้งปวง ผู้ละสัญโยชน์ได้กิเลสเครื่องร้อยรัดให้ติดอยู่กับโลก อย่างน้อยสามประการคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสได้ นั่นแหละท่านเรียกบัณฑิต ถ้าเข้าใกล้บัณฑิตประเภทนี้ได้ ประเสริฐ เรียกว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบคนขี้เหล้าคนขี้เหล้าก็พาไปกินเหล้า เท่านั้นแหละ ไม่ดีเดอะไร ต่อให้เหล้าราคาเป็นแสนเป็นล้านไม่มีความหมายสำหรับบัณฑิตผู้รู้บาปบุญคุณโทษ ไม่มีความหมายเลย กลับมองเห็นว่าโง่ เอาเงินไปทิ้งสิ่งเหล่านี้ทำลายสุขภาพกายสุขภาพจิต ฆ่าตนเองอย่างเลือดเย็น ด้วยน้ำนรก น้ำนั้นนะดื่มแล้วติดแล้วก็ไปนรก รู้รู้เห็นเห็นอยู่สำหรับพระอริยเจ้าท่านจึงสอนเรา เพราะฉะนั้นให้เข้าใจ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญบัณฑิตอย่างนี้ ถ้าใครเข้าใกล้บัณฑิตอย่างนี้ จะเป็นฆราวาสก็ตามเป็นพระภิกษุสามเณรก็ตาม ได้ปัญญา ตรงกับ คำพังเพยว่า คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล มีโอกาส มีสติปัญญา นำชีวิตตนไปสู่ความเจริญสันติสุขและถึงความพ้นทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นให้เข้าใจเลยว่า อันว่าสุราคือยาเสพติด และสิ่งเสพติดทั้งหลาย ใครประพฤติเข้าเป็นการผิดศีล พระพุทธเจ้าท่านตรัส โทษของความประพฤติผิดศีลห้าข้อนั้นไปอบายภูมิทุกข้อ และถ้าติดอยู่ใน อบายมุข โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกติดยาเสพติด พวกหมกมุ่นในกิเลสกาม นี่ก็ได้ยินอีกแล้ว วันก่อนอาตมาพูดไม่ทราบว่าโยมได้ยินหรือว่าได้พูดคิดว่าพูดที่นี่เรื่องสวิงกิ้ง เปลี่ยนคู่กัน วันนี้หนังสือพิมพ์ลงข่าวหรือเมื่อวานอีกเหมือนกันแหละจำไม่ได้ ลงข่าวเดี๋ยวนี้มันระบาดมาถึงเด็กนักเรียนนักศึกษา มีคู่รัก แต่อยากไปสวิงกิ้งเปลี่ยน คู่รักกันก็ได้ มีไอ้คน ใจมันสัตว์นรกนะ ทำที่อินเทอร์เน็ตเชิญชวนอย่างดี ไอ้พวกหลงกลหลงกิเลสมาร ติดอยู่ในบ่วงมารก็ไปติด พอดีตำรวจเข้าไปจับเอา ก็ช่วยได้นิดหน่อย แกคงไม่รู้ตัวอีกหรอกถึงจะรู้ตัวก็แค่อับอายหน่อยหนึ่งแล้วก็ทำอีกไอ้คนมันไปอย่างนี้มันก็ไปอย่างนี้แหละ กรรมของสัตว์โลกน่าสงสารจริงๆน่าสงสารจริงๆนี่แหละหมกมุ่นในกิเลสกามมันเป็นกันมากและเป็นกันเยอะ แต่การเรียนไม่เอาไหน แค่สองอย่างนี้นะยังไม่นับอย่างที่สาม ติดการพนัน ติดหวยนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นหวยเบอร์ไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลไม่ว่าจะเป็น หวยอะไรอีกอะการพนันอะไรอีกอะ ฟุตบอล ทำคนฉิบหายมามากต่อมาก ไม่เข็ดเหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ พอปิดบ่อนทีก็โวยปิดไอ้แดนน่ะ เขตไอ้ แดนต่อเขตระหว่างไทยกับเขมรกัมพูชา หรือกับพม่ากับลาว พอปิดหน่อยก็โวยไอ้พวกผีพนันสิงเนี่ย นั่นแหละ และเดี๋ยวนี้ก็รณรงค์กันอย่างนี้ จะมีคาสิโนในเมืองไทย ให้ถูกกฎหมาย พวกไหนผลักดัน ก็ไอ้พวกอย่างนี้แหละ แต่ว่าพวกที่ผลักดันคือพวกนายทุน นั่นแหละ หากินอยู่บนอบายมุขพวกนายทุนไม่ไม่กี่คนหรอก เขาวิเคราะห์มาหมดใครเป็น มีหุ้น อยู่ที่ปอยเป็ดอยู่ที่อะไรนั่น ที่ไหนที่ไหนแม่เขาแจงมาหมดเลย ชื่อ ก็เป็นนักการเมืองเป็นอะไรๆผู้ใหญ่ๆอยู่ปัจจุบันเนี่ย หลายคน แล้วก็ค้ายาเสพติด ผิดกฎหมาย สินค้าเถื่อน มันมีปัญหา พวกนี้ ไม่ได้มีความสุขอย่างแท้จริง ตายไปก็ช่วยไม่ได้แล้วตัวใครตัวมัน แต่ที่แน่ๆคือทำให้สังคมประเทศชาติ น้อมไปสู่ความประพฤติผิดศีลผิดธรรมมากขึ้นเพราะเป็นตัวอย่างที่เลว ให้ผลเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อนมากขึ้นเสื่อมโทรมมากขึ้น น่าเป็นห่วงนะในประเทศไทยเนี่ยบอกทหารไว้ด้วย มันน่าเป็นห่วงนะ ศีลธรรมเสื่อมโทรมเนี่ย บุคลากร เสื่อมไร้ความสามารถ ขาดความรู้ประสบการณ์ในชีวิตที่ดี ขาดวิสัยทัศน์ ไร้ศีลธรรมด้วยมันจะไปเหลืออะไร คนไม่มีคุณภาพมันจะไปเหลืออะไร ถึงจะสุขทางกายหน่อยเดี๋ยวก็ทุกข์แล้วก็กายนั่นแหละทั้งใจนั่นแหละเดี๋ยวก็ทุกข์หมดด้วยกันนั่นแหละ มันเป็นอยู่เต็มประเทศแต่ไม่รู้ แก้กันไม่หมด น่าสงสารไม่รู้สงสารใครสงสารหมดประเทศนี้แหละ นี่แหละมันเป็นอย่างนี้กิเลสเมืองพุทธนะ แต่กิเลสก็ครอบงำ นี่เขาไปทำโพลมา บอกว่า เยาวชนน่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยคิดจะเข้าวัดและไม่เคยเข้าวัด มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เข้าวัดเข้าวาบ้าง เห็นไหมล่ะ ผลเป็นยังไงมันเป็นอย่างเดียวนี้ หลงระเริง ตัวเองเสื่อมตัวไม่รู้ ครอบครัวก็เสื่อมสังคมก็เสื่อมประเทศชาติก็ ทั้งหมดโดยส่วนรวมก็เสื่อมตามกันหมดไอ้คนแก้ก็แก้ไป ไอ้คนทำก็ทำไปทางชั่ว อย่างนี้แหละมันเหมือนกับไอ้คนเอาผ้าไปซักไอ้คนหนึ่งก็ลากถูลู่ถูกัง หรือว่าซักให้ใส่ช่วยแนะนำสั่งสอน ก็ใส่ขมุกขมอมลากลู่ถูกังไปเรื่อย มันก็แย่ นี่แหละ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแต่ว่าพวกเรานี่นะ ได้มาได้ยินได้ฟังอย่างนี้แล้วมาปฏิบัติอย่างนี้ ปฏิบัติให้มันจริงให้มันรู้เห็นนรกสวรรค์ ตามแบบที่หลวงพ่อวัดปากน้ำสอน อย่างน้อยเมื่อใจมารวมหยุดเป็นจุดเดียวกันบริกรรมเฉยๆบริกรรมนิมิตบริกรรมภาวนาคู่กันบ่อยๆใจผ่องใสบ่อยๆปัญญามันเกิดเห็นคุณค่าของความดีว่าเป็นบุญอย่างนี้ เห็นโทษของความเสื่อมว่ามันเป็นบาปอย่างนี้ พอเห็นมากเท่าไหร่ชีวิตเจริญเท่านั้น เมื่อปฏิบัติไปแล้ว เท่าไหร่ชีวิตเจริญเท่านั้น ไม่ทราบว่าหลวงตาได้เล่าให้ฟังหรือยัง กล่าวโดยย่อ หลวงตาเคยประพฤติผิดศีลผิดธรรมนารีสุรานารี ชีวิต ทั้งๆทที่มีความรู้ความสามารถ สำเร็จปริญญาโทใหม่ๆมันฟิต และยิ่งทำงานกับ รัฐบาลต่างประเทศนี่เรารู้ว่ามัน มันดี มันฟิตทำอย่างดีเลยแต่สุรานารี ผลก็คือห้าปีแรกเนี่ย ความชั่วไม่มีความดี อะไรวะความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏหรือยังไงหนึ่งขั้นเอาไป ไปเรื่อย ไอ้ความดีเราทำแต่มันไม่ปรากฏ มันไม่เข้าตากรรมการ ต่อเมื่อประพฤติอยู่ในศีลในธรรมกลับมาศึกษาปฏิบัติธรรม เท่านั้นน่ะ ปีแรกยังส่ง พอขึ้นปีที่สองปีที่สามแต่นี่มันไปลิ้วเลย ชีวิต นี่บอกได้เท่านี้แหละ สิ่งที่ไม่น่าจะได้ก็ได้ สิ่งน่าจะเสียบางทีก็ไม่เสีย แม้ได้รับทุน ไปศึกษาไปดูงานในต่างประเทศ เหมือนว่าเล่น และได้รับพิเศษกว่าใครๆสถานทูตถึงบอกว่าเนี่ยนะมีอยู่รายเดียวนี่แหละได้อย่างนี้ เธอไปเรียนไปไปเรียนในมหาวิทยาลัยต่อชั้นสูงจากปริญญาโท แต่ไม่ถึงก็ทำปริญญาเอก เรียนเสร็จไปดูงานไปประชุม ดูงานประชุมเสร็จเธออยากไปเที่ยวไหนล่ะเขาถามง่ายๆอย่างเงี้ยอยู่อยากไปเที่ยวไหน ไม่ต้องเกรงใจ ไปได้ทุกประเทศรอบโลก เบี้ยเลี้ยงมี ค่าใช้จ่ายตลอด โน่นเขาถามอยู่ที่เมืองนอกโน่น เนี่ยถึงอย่างนี้นะ นี่บทมันดีอ่ะ เขาถามอยู่อยากไปไหน บอกมาจะจัดให้ บอกไม่รู้ว่า อยากจะให้ไปไหนก็จัดให้ก็แล้วกันเขาก็จัดให้เที่ยวรอบโลก เนี่ย ไปไหนไปไหนมาไหน มีเบี้ยเลี้ยงมีเงินเดือนมีสารพัด สบายอกสบายใจเวลามันดีมันดีขึ้นขึ้น จนกระทั่งเห็นคุณของพระศาสนา คิดว่าจะต้องมาปฏิบัติธรรม ก่อนแก่จริงๆเพื่อเอาธรรมะมาช่วย เยาวชนและมาช่วยทุกคนแหละ นี่โครงสร้างเฉยๆเป็นอย่างนี้ วางแผนชีวิตตนเองสิบปีก่อนบวช ประพฤติพรหมจรรย์ อยู่กับครอบครัวเหมือนพี่น้อง เราให้ฟังอย่างนี้เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย จงรู้จักบัณฑิต ในทางธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญ คือผู้มีศีลมีธรรม ถ้าจะกล่าวโดยความสูงแล้วคือพระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าหรือพระ หรือโยมผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเข้าใกล้ท่านผู้เช่นนั้น ไม่เสื่อมเลยชีวิต คบคนเช่นนั้นนับถือคนเช่นนั้นไม่เสื่อมเลย นะแต่ถ้า ไปคบคนที่ประพฤติผิดศีลผิดธรรมติดอยู่ในอบายมุข นำเราชักนำเราไปสู่อบายมุข ก็เป็นกรรมของเรากรรมเนี่ยหมายถึงอกุศลกรรมก็รอรับผลของกรรมเช่นนั้นมากน้อยตามส่วนไปก็แล้วกัน ก็ว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นใครรู้ตัวก็ดึงตัวกลับ ไม่สาย นะแล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ขอชมเชยขออนุโมทนาสาธุการ แก่ญาติโยมสาธุชนถึงลูกเณรมาถึงพระภิกษุทั้งหลาย ที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นคุณอันประเสริฐซึ่ง ท่านพึงจำไว้ว่านี้ เป็นกิจที่สำคัญที่สุดในชีวิตของท่านผู้มีปัญญา